สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาหญิงใส่สีสวยๆงานทองทองออกส้มๆหรือว่าสีเหลืองอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นไปไม่ได้ว่าจะเป็นผ้าอะไร ตัวนี้เป็นผ้าไหมสามกษัตริย์สวยๆค่ะคุณลูกค้าขาหญิงตัดเย็บมาให้เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าเข้าหุ่นสวยๆเป๊ะๆเข้าหุ่นเข้าสะโพกเราสวยๆไม่ว่าเราจะเดินเราจะยืนหรือว่าโพสท่าถ่ายรูปแบบไหนนะคะรับรองว่าผ้าสามกษัตริย์ทำให้เราดูสวยโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์หรืออย่างที่ฝรั่งเขาเรียกว่า unique อย่างนั้นเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะก็คือว่าความสวยของสามกษัตริย์เวลาเราเห็นลายอย่างนี้นะคะเรารู้เลยว่านี่คือผ้าสามกษัตริย์แต่ว่าหญิงไม่ได้มีแต่เพียงสีเดียวที่หญิงใส่นะคะคุณลูกค้าค่ะหญิงมีสีอื่นมาให้คุณลูกค้าดูด้วยค่ะคุณลูกค้าดูสิคะงานทอนะคะคุณลูกค้าทอมือทั้งผืนนะคะย้ำนะคะว่าทอมือทั้งผืนไม่พอนะคะคุณลูกค้าขากลุ่มแม่บ้านนะคะเขาก็ต้องมานั่งนี่ค่ะคุณลูกค้าขานั่งขีดลายเพื่อที่จะยกลายนะคะคุณลูกค้าขาให้มีความโดดเด่นที่เราเห็นเนี่ยค่ะจะยกลายตัวนี้ขึ้นมาต่างหากทุกเส้นได้เขาจะขีดมือนะคะก็คือทำมือทำมือปักมือปักมือนะคะนี่ค่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายคามก็จะเป็นงานเรียบไปแต่ในส่วนของผ้างานลายโชว์เขาก็จะยกดอกขึ้นมานี่ค่ะคุณลูกค้าหญิงขายในราคาที่ 1,200 บาทค่ะคุณลูกค้าขา 1,200 บาทนี่คือหญิงเย็บให้เรียบร้อยหญิงลงน้ำยาให้แล้วนะคะแล้วก็หญิงอัดผ้ากาว ที่สำคัญหญิงซับในให้เรียบร้อยเลยค่ะคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่ได้เลยนะคะนี่นะคะสีนี้สวยมาก คุณลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะต้องการเป็นเจ้าของสั่งซื้อโทรมาหาหญิงได้ที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 2 เบอร์นี้ add ID Line มาได้เลยค่ะคุณลูกค้าดูสิคะสีเขียวนี่สวยมากงามมากเวลากลุ่มแม่บ้านเขาขีดนะคะคุณลูกค้าเห็นไหมคะลายตัวนี้จะโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ ให้เรารู้ว่านี่คือผ้าสามกษัตริย์ขนาดหญิงใส่สีเหลืองค่ะคุณลูกค้ายังดูดีกับสีเขียวเลยเนี่ยค่ะคุณลูกค้าแล้วก็สีเขียวลายอย่างเงี้ยคุณลูกค้ามีเสื้อสีขาวสีเขียวอ่อนสีตองอ่อนแม้กระทั่งสีออกชมพูอ่อนๆเล็กๆคุณลูกค้านำมาใส่ด้วยก็สวยนะคะยังไงนะคะรีบโทรมาหาหญิงตามที่หญิงให้เบอร์นั้นไปนะคะคุณลูกค้าขาแล้วก็หญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมนะคะคลิปหน้าหญิงจะเอาผ้าถุงสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ชมอีกค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ